ถนนลูกรังสายเล็กๆที่ทอดยาวผ่านหมู่บ้านชนบทแห่งนี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนอกจากฝุ่นแดงที่ถูกลมพัดปลิวว่อนในยามกลางวันและความเงียบสงัด ในยามค่ำคืนอากาศเย็นเยือกของคืนหนึ่งปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านชาวบ้านต่างเร่งรีบกลับบ้านหลังจากเสร็จงานและธุระในตัวอำเภอใกล้เคียง ลุงดำคนขับรถกระบะวัยกลางคนเป็นหนึ่งในคนที่ต้องเดินทางกลับบ้านตอนดึกทุกคืน เขาจะขับรถผ่านถนนลูกรังสายนี้เป็นประจำเขารู้ดีว่าถนนเส้นนี้เปลี่ยว และมืดสนิทหลายครั้งที่ไฟท้ายรถคันอื่นหายไปในระยะไกลทำให้เขาต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น คืนวันนี้ก็เช่นกันลุงดำขับรถกระบะช้าๆไปตามทางฝุ่นที่ฟุ้งกระจายจากล้อผสมกับแสงดาวที่ส่องผ่านต้นไม้ริมถนนยิ่งเพิ่มความรู้สึกเหงาและเงียบสงัด จู่ๆสายตาของลุงดำสะดุดกับแสงสีแดงเล็กๆที่ลอยอยู่กลางถนนห่างจากรถของเขาไม่ไกลนักมันเป็นแสงไฟสีแดงดวงเล็กๆที่ส่องแสงวูบวาบอยู่เหนือพื้นดินเหมือนจะลอยขึ้นลงอย่างเบา ฮ่าฮ่า ลุงดำหยุดรถชั่วคราวหันไปมองแสงไฟนั้นอย่างตั้งใจแต่เมื่อเขาหันหน้าไปช้าๆแสงไฟสีแดงดวงนั้นกลับหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนไม่เคยมีอยู่ เอ๊ะหรือว่าตาฉันเพี้ยน ลุงดำพูดกับตัวเองเบาๆพลางกดคันเร่งต่อ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเองแสงไฟสีแดงดวงเดิมก็ปรากฏขึ้นใหม่คราวนี้ลอยขึ้นมาบริเวณหลังรถเขาและเคลื่อนที่ตามรถไปอย่างช้าๆลักษณะของมันคล้ายกับแสงไฟท้ายรถแต่ดูนุ่มนวลและไม่เหมือนแสงไฟธรรมดา ลุงดำชะลอรถอีกครั้งหันไปมองหลังแต่แสงไฟก็หายไปในพริบตาอีกครั้ง ในใจเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆหวั่นเกรงและไม่สบายใจขึ้นมาลุงดำพยายามเร่งความเร็วรถเพื่อหนีแสงไฟประหลาดนั้นแต่ยิ่งเขาเร่งแสงไฟก็ยิ่งปรากฏตามมาเหมือนจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่าย ฮ่าฮ่า คืนนี้จึงกลายเป็นคืนแรกที่ลุงดำพบกับแสงไฟสีแดงลึกลับบนถนนลูกรังสายนี้ และไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เจอเรื่องแบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นลุงดำยังคงนั่งคิดเรื่องแสงไฟสีแดงที่เจอเมื่อคืนไม่หายเขาเดินเข้าไปที่ร้านขายของชำเล็กๆริมถนนในหมู่บ้านเพื่อถามไถ่ ชาวบ้านคนอื่นๆว่าเคยเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดแบบนี้บ้างไหม ลุงดำเป็นยังไงบ้างเมื่อคืน ป้าสุรีเจ้าของร้านถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เมื่อคืนขับรถกลับบ้านเจอแสงไฟสีแดงลอยตามหลังรถเหมือนจะตามมาไม่เลิกเลยนะป้าลุงดำเล่าอย่างตื่นเต้นและไม่สบายใจ แสงไฟสีแดงเหรอป้าสุรีพยักหน้าอืมไม่ใช่ลุงคนเดียวที่เจอหรอกหลายคนในหมู่บ้านก็เคยเห็นเหมือนกันนะ ลุงดำทำหน้างงจริงเหรอแต่ทำไมไม่มีใครพูดถึงมันอย่างจริงจังเลย ป้าสุรีถอนใจก็เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรและไม่กล้าพูดมากนักบางคนก็ว่ามันเป็นลางไม่ดีบางคนก็ว่าแค่แสงไฟธรรมดาที่สะท้อนจากที่อื่นแต่บางครั้งมันก็ดูน่ากลัวเกินไป ระหว่างที่ลุงดำคุยกับป้าสุรีมีลุงทองผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาร่วมวงสนทนา ผมเองก็เคยเห็นแสงไฟลักษณะนั้นเหมือนกันลุงทองเล่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม มันจะลอยตามคนที่ขับรถผ่านถนนลูกรังช่วงกลางคืนบางครั้งแสงไฟจะตามไปจนถึงบ้านแต่พอถึงบ้านแล้วมันก็หายไปเฉยๆแล้วมีใครรู้ไหมว่ามันมาจากไหน ลุงดำถามด้วยความอยากรู้ ไม่มีใครรู้ที่มาแน่ชัดหรอกบางคนคิดว่าเป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหนบางคนก็ว่าเป็นแสงประหลาดจากธรรมชาติ แต่ไม่มีใครกล้าลองเดินตามมันหรือเข้าไปใกล้ ชาวบ้านแต่ละคนเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองบ้างเล่าว่าเคยเห็นแสงไฟสีแดงลอยขึ้นลงเหนือพื้นดินบ้างว่าแสงไฟลอยตามรถจนรู้สึกเหมือนมีคนมองตามอยู่ตลอดเวลาทำให้รู้สึกไม่สบายใจจนต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือบางคนก็เคยเจอแสงไฟลอยผ่านหน้าต่างรถตอนกำลังนั่งอยู่ในรถ มันทำให้หลายคนกลัวมากจนไม่กล้าขับรถผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนเลยป้าสุรีกล่าว ลุงดำพยักหน้าอย่างหนักแน่นถ้างั้นคืนนี้ฉันจะลองขับรถกลับบ้านอีกครั้งจะดูให้รู้ว่าแสงไฟนี้มันคืออะไร บรรยากาศในร้านเริ่มเงียบลงทุกคนต่างรู้สึกถึงความลึกลับและความไม่แน่นอนที่ซ่อนอยู่ในแสงไฟสีแดงที่ลอยตามรถบนถนนลูกรังสายนี้ คืนหนึ่งที่เงียบสงัดลุงดำ เตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านตามปกติรอบนี้เขาตั้งใจพกโทรศัพท์มือถือ พร้อมกล้องถ่ายรูปไปด้วยหวังจะเก็บหลักฐานแสงไฟสีแดงลึกลับนั้นให้ได้ เมื่อรถกระบะแล่นเข้าสู่ถนนลูกรังท้องฟ้าสดใสมีดาวพราวพรายแต่แสงจันทร์ยังค่อนข้างน้อยสายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้เล็กๆข้างทางเสียงล้อบดกับพื้นถนนดังก้องในหู ไม่นานนักแสงไฟสีแดงดวงเล็กก็ปรากฏขึ้นเหมือนเช่นเคยลอยขึ้นมาจากพื้นถนนอยู่ไม่ไกลจากรถของลุงดำดวงไฟค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆตามหลังรถไปอย่างน่าประหลาด ลุงดำใจเต้นแรงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปทันทีกล้องมือถือสั่นเล็กน้อย ในมือเพราะความตื่นเต้นแต่เมื่อเขาหันหน้ามองหลังรถอีกครั้งแสงไฟกลับหายไปในทันที หายอีกแล้วเขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่แสงไฟไม่ได้หายไปง่ายๆคืนนี้มันปรากฏอีกหลายครั้งหลายจังหวะลอยขึ้นลอยลงอย่างไม่เป็นระเบียบเหมือนกับกำลังเล่นซ่อนหาและทุกครั้งที่ลุงดำพยายามจับภาพมันก็หายวับไปทันที บางครั้งลุงดำรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆตัวเหมือนถูกมองด้วยสายตาลึกลับที่มองไม่เห็น รถแล่นผ่านถนนลูกรังอย่างช้าๆเพื่อไม่ให้พลาดแสงไฟลึกลับนั้น แต่มันกลับยิ่งเพิ่มความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ถึงจุดหนึ่งถนนแคบและมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้มเสียงรถบดถนนและเสียงลมพัดใบไม้กลายเป็นเสียงที่ลอกเร้นยิ่งขึ้นลุงดำรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปเสียงแสงไฟสีแดงยังคงลอยตามหลังเขาอยู่เหมือนเดิม คืนนี้ไม่เหมือนทุกคืนเขาคิดในใจ ทันใดนั้นเองแสงไฟสีแดงดวงหนึ่งลอยขึ้นมาชัดเจนตรงบริเวณกระจกหลังรถเหมือนจะพยายามส่องเข้าไปในรถ ลุงดำสะดุ้งรีบหรี่ไฟหน้าเพื่อส่องดูข้างหลังอีกครั้งแต่แสงไฟก็หายไปอีกแล้วคราวนี้เขารู้สึกเย็นวาบในอกอย่างประหลาด เขารีบขับรถผ่านช่วงนั้นอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นแรงและคิดว่าจะไม่กลับมาขับถนนลูกรังนี้ตอนกลางคืนอีกง่าย ฮ่าฮ่า แต่ความสงสัยและความอยากรู้ยังคงรอคอยให้เขาได้ค้นหาคำตอบ คืนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่ลุงดำเจอแสงไฟลอยตามรถเขาไม่อาจนิ่งเฉยได้จึงตัดสินใจชวนเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชื่อ นายแดงซึ่งเป็นคนรู้จักดีและเคยได้ยินเรื่องเล่าลี้ลับของถนนเส้นนี้มาพูดคุยกันอย่างจริงจังที่บ้านลุงดำนายแดงนายเคยเห็นแสงไฟสีแดงแบบนั้นจริงไหม ลุงดำถาม นายแดงพยักหน้าเห็นสิครั้งแรกก็กลัวจนไม่กล้าไปไหนตอนกลางคืนแต่หลังๆเริ่มสนใจมากขึ้นเลยลองสังเกตดู ลุงดำเล่าประสบการณ์ของตัวเองและพยายามเก็บข้อมูลจากนายแดง ตอนกลางคืนมีคนบอกว่าเคยเห็นเงาคล้ายๆคนเดินอยู่ริมถนนลูกรังด้วยนะแต่มันจะหายไปทันทีเมื่อเข้าไปใกล้ เงาคนน่าเหรอนายแดงพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม อาจจะเป็นคนที่เคยประสบเหตุอะไรสักอย่างแถวนี้แล้ว ก็ยังวงเวียนอยู่ในพื้นที่ ลุงดำกับนายแดงตัดสินใจจะไปสำรวจถนนลูกรังช่วงกลางคืน ด้วยกันเพื่อดูให้ชัดเจนว่ามีอะไรซ่อนอยู่จริงหรือไม่ คืนวันต่อมาทั้งสองขับรถเข้ามาในถนนลูกรังอีกครั้งบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบสงัดเสียงลมพัดผ่านใบไม้และเสียงสัตว์เล็กๆเป็นเพียงเสียงเดียวที่ได้ยิน ขณะที่พวกเขากำลังขับช้าๆแสงไฟสีแดงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้ลอยนิ่งอยู่ใกล้ๆริมถนน นายแดงหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาบันทึกภาพอย่างตั้งใจแสงไฟสีแดงเริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆไปตามถนนพวกเขาตัดสินใจเดินตามแสงไฟนั้นไปด้วยเท้าหวังจะจับให้ได้ ขณะที่เดินตามแสงไฟลึกลับนั้นพวกเขาเริ่มเห็นรอยเท้าเล็กๆข้างถนนดูเหมือนรอยเท้าของเด็กเล็กๆที่เพิ่งเดินผ่านไปไม่นาน รอยเท้าแบบนี้ไม่น่าจะเป็นของผู้ใหญ่ นายแดงบอกด้วยความสงสัย ทั้งคู่เดินตามรอยเท้าและแสงไฟไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เป็นโค้งถนนแคบๆมีต้นไม้สูงและรกครึ้มมากขึ้น ที่นั่นพวกเขาพบกับเศษของของเล่นเด็กเก่าที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้มานานและเศษผ้าขาดขาดที่แขวนอยู่บนกิ่งไม้ ลุงดำกับนายแดงสบตากันอย่างไม่มั่นใจ ขณะที่แสงไฟสีแดงลอยวนไปวนมารอบบริเวณนั้น ก่อนจะค่อยๆจางหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ บางทีเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับเด็กๆที่เคยหายไปแถวนี้ นายแดงพูดเสียงเบา คืนหนึ่งในถนนลูกรังนี้กำลังซ่อนความลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย และแสงไฟสีแดงที่ปรากฏตามรถในคืนต่างๆอาจเป็นสัญญาณเตือน หรือสิ่งที่กำลังรอใครสักคนมาค้นหาความจริง คืนสุดท้ายที่ลุงดำกับนายแดงตัดสินใจเดินทางเข้าไปสำรวจถนนลูกรังอีกครั้ง พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมด้วยไฟฉาย และกล้องวิดีโอเพื่อหวังจะเจอเบาะแสสำคัญที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับนี้ เมื่อลอดเข้าสู่ถนนลูกรังบรรยากาศยิ่งทวีความเงียบสงัด และน่าขนลุกมากขึ้น แสงไฟสีแดงปรากฏขึ้นอีกครั้งลอยค่อยๆตามรถกระบะที่พวกเขาขับเข้าไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าแต่คราวนี้แสงไฟไม่ได้ลอยขึ้นลงอย่างเคยมันลอย เป็นเส้นตรงชัดเจนนำทางให้พวกเขาเลี้ยวเข้าไปในทางตัน ที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนข้างทางมีพงหญ้ารกทึบปกคลุม ลุงดำกับนายแดงจอดรถปิดเครื่องยนต์และใช้ไฟฉายส่องสว่างออกไปทางที่แสงไฟสีแดงชี้นำพวกเขาเริ่มเดินเข้าไปในพงหญ้าอย่างระมัดระวัง หลังจากเดินไปไม่ไกลนักพวกเขาพบกับกองดินเก่าๆที่คล้ายถูกขุดขึ้นแล้วฝังใหม่ แต่ยังมีเศษของเล่นเด็ก และผ้าผูกผมเล็กๆติดอยู่กับกิ่งไม้ใกล้เคียง นายแดงถอนหายใจหนักๆ ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ที่นี่จริงๆ ลุงดำเริ่มขุดดินเบาๆ ด้วยมือจนพบกล่องเหล็กเก่าที่ถูกฝังไว้ข้างลำต้นไม้ เปิดกล่องออกมาพวกเขาพบกับของเล่นเก่าๆ รูปภาพเด็กและสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่ถูกเขียนด้วยลายมือเก่าแก่ ในสมุดบันทึกนั้นมีเรื่องราวของเด็กๆที่เคยหายตัวไปแถวนี้หลายปีมาแล้ว แต่ไม่มีใครตามหาหรือได้ข่าวคราวอีกเลย พวกเขาสันนิษฐานว่าแสงไฟสีแดงที่ลอยตามรถนั้นเป็นเหมือน สัญญาณที่เด็กเหล่านั้นใช้พยายามสื่อสารหรือเตือนใครบางคนเพื่อบอกว่าพื้นที่นี้เคยมีเหตุการณ์เศร้าและยังคงซ่อนเรื่องราวไว้ หลังจากคืนวันนั้นลุงดำกับนายแดงเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านในหมู่บ้าน เริ่มระมัดระวังและไม่ขับรถผ่านถนนลูกรังในเวลากลางคืนอีกต่อไป แสงไฟสีแดงที่เคยลอยตามรถจึงค่อยๆหายไปเหลือไว้แต่ความสงบสุขที่กลับคืนสู่ถนนลูกรังสายนี้ และเรื่องราวของแสงไฟสีแดงลึกก็กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานที่ชาวบ้านยังคงบอกต่อกันอย่างระมัดระวัง ถนนลูกรังสายเล็กๆในหมู่บ้านชนบทที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบสงัด และความลี้ลับจากแสงไฟสีแดงลึกลับนั้นได้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เรื่องราวของแสงไฟที่ลอยตามรถในคืนมืดถูกเก็บไว้ในความทรงจำของชาวบ้านเหมือนเป็นบทเรียนหนึ่งที่เตือนใจให้รู้จักระมัดระวังและใส่ใจสิ่งรอบตัวมากขึ้น แม้ว่าแสงไฟจะจางหายไปแต่ความลึกลับและความเศร้าของอดีต ยังคงสะท้อนผ่านความทรงจำของผู้คนที่เคยประสบพบเจอ บางครั้งเรื่องราวลึกลับแบบนี้ก็ไม่ได้ต้องการคำตอบหรือการปลดปล่อยใดๆ หากแต่เป็นสัญญาณที่เตือนให้เรารู้จักเคารพอดีตและย้ำเตือนให้ระลึกถึงชีวิตที่เคยอยู่ณที่แห่งนั้น ถนนลูกรังสายนี้จะยังคงเฝ้ารอให้ใครสักคนได้ค้นพบความจริงหรือแค่เดินผ่านด้วยใจที่ตระหนักถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และนั่นคือเสน่ห์ของเรื่องเล่าผีที่ไม่ได้มีแค่ความหวาดกลัวแต่ยังซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ในความเงียบสงัดของคืนเดือนมืด